คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิด อันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่งไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา 4 ธันวาคม 2541
ครับสำหรับ แนวคิดนะครับสำหรับธนาคารโรงเรียนของโรงเรียนบ้านผาเวียงของเรานะครับ ก็จากประสบการณ์ครับได้ไปศึกษาดูงานจากหลายๆหน่วยงานนะครับ ก็ได้ไปเห็น นะครับเกี่ยวกับ โรงเรียนธนาคารโดยเฉพาะของ ในหน่วยงานธกส.นะครับที่ได้มาจัดตั้งธนาคารที่ในตำบลแม่สินของเรา อดีตโรงเรียนผาเวียงของเราก็ได้ฝึกให้นักเรียนได้การออมนะครับโดยการมีโครงการเริ่มต้นก็เป็นโครงการออมวันละบาท ออมวันละ1บาท ก็ให้คุณครูประจำชั้นเป็นภาระรวบรวมไว้ วันละ1บาท1บาทถ้าครบเมื่อไหร่แล้วก็นำไปส่งที่ธนาคารซึ่งอยู่ห่างไกลนะครับอดีต ก็มีธนาคารอยู่ใกล้ที่สุดใน ของโรงเรียนบ้านผาเวียงของเราก็29กิโลคือในตัวของอำเภอ ผมก็ได้มุ่งเน้นนะครับและมีโอกาสได้ไปศึกษาดูงาน แถวจังหวัดใกล้เคียง ก็เลยหลังจากที่ธนาคาร ของธกส.ได้มาจัดตั้งที่ ในตำบลแม่สินของเราซึ่งห่างไกลโรงเรียนประมาณสัก 4-5 กิโลก็ได้ไปปรึกษานะครับเกี่ยวกับผู้จัดการ ว่าในการดำเนินการจัดตั้งธนาคารนั้นมีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรซึ่งจุดประสงค์ผมก็เห็นว่านักเรียนของเรานั้น ผมได้สำรวจนะครับแต่ละคนก็มีตังมีเงินมาโรงเรียนกันก็ 30-50 บาทบางรายเป็นร้อยผมก็อยากให้นักเรียนได้ฝึก นะครับ อันนี้เป็นจุดเบื้องต้นนะครับ ก็ไปคล้องจองกับแนวนโยบายของ พระราชดำริของในหลวงนะครับในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องเกี่ยวกับการออม ก็พอดีได้ไปประสานงานกับทางผู้จัดการธนาคารธกส.ในสาขาของแม่สิน พอดีก็ได้รับความอนุเคราะห์อย่างดียิ่งนะครับท่านผู้จัดการก็ได้ เสนอแนะและก็ได้ริเริ่มเป็นโรงเรียนแรกนะครับในตำบลแม่สินเกี่ยวกับวันนี้นะครับและก็คิดว่าคงจะประสานและก็ดำเนินการให้มันยั่งยืนในต่อไปนะครับในการทำงานธนาคารสำหรับเพื่อลูกหลานของเรา ได้ฝึกกันออมตามแนวพระราชดำริต่อไปครับ
โรงเรียนบ้านผาเวียง ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มีนักเรียนทั้งหมด 376 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวปฏิบัติ และปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนรักการออม ตามหลักคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ ทางธนาคารธกส.สาขาแม่สิน ได้ร่วมกับโรงเรียนบ้านผาเวียง จัดตั้งโครงการโรงเรียนธนาคาร ขึ้นเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2557 เพื่อให้นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนร่วมกันรักการออม โดยใช้ห้องสมุดเป็นสถานที่ในการปฏิบัติงาน ต่อมาได้ปรับเปลี่ยนสถานที่ทำงานของโรงเรียนธนาคาร โดยใช้อาคารที่จัดสร้างต่อเติมขึ้นเอง เป็นสถานที่ปฏิบัติการของโรงเรียนธนาคารบ้านผาเวียง โดยมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินงานคือ ชีวิตดี มีเงินใช้ เริ่มต้นได้ด้วยการออม มาสู่คำขวัญของโรงเรียนธนาคารบ้านผาเวียง ประหยัดและอดออมวันละนิด ชีวิตสดใส เราควรใส่ใจ ทุนในอนาคต เอกลักษณ์ของโรงเรียนธนาคารบ้านผาเวียงคือ บริการคืองานของเรา และอัตลักษณ์ของโรงเรียนธนาคารบ้านผาเวียง พนักงานสดใส ยิ้มต้อนรับฉับไว ใส่ใจบริการ โรงเรียนธนาคารได้ดำเนินการตามกลยุทธ์การออมดังนี้ 1. ด้านนโยบายการดำเนินงาน ผู้บริหาร คณะครูในโรงเรียน ร่วมกันสร้างบรรยากาศในโรงเรียนธนาคารบ้านผาเวียง เพื่อส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนธนาคาร ผู้บริหารโรงเรียนมีการกำหนดกลยุทธ์ของโรงเรียนธนาคาร เพื่อเชิญชวนให้นักเรียนในโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนธนาคาร และมีการกำหนดวันเวลาทำการโรงเรียนธนาคารอย่างชัดเจน มีการสื่อสารทั่วทั้งองค์กร มีการประชาสัมพันธ์ มีการดำเนินการให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับโรงเรียนธนาคาร จัดสถานที่ในการดำเนินงานเหมาะสม ด้านความสะอาด สถานที่ในการบริการ 2. ด้านกระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนธนาคารบ้านผาเวียง มีการวางแผนและการมอบหมายการดำเนินงานตามขั้นตอนของโรงเรียนธนาคาร มีการมอบหมายงานเป็นลายลักษณ์อักษร มีการแบ่งหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างชัดเจน โดยมีบอร์ดแนะนำเจ้าหน้าที่แต่ละตำแหน่งเป็นปัจจุบัน ด้านการตรวจสอบ โรงเรียนธนาคารบ้านผาเวียง มีการตรวจสอบยอดเงินสดคงเหลือสิ้นวันเป็นประจำทุกวัน มีการวางระบบบัญชี เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่เกิดจากการดำเนินงาน มีการดำเนินงานการจัดเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบ รวมทั้งการทำงานเป็นทีม มีการประชุมกับผู้บริหารเป็นประจำทุกเดือน 3. ด้านผลการปฏิบัติงาน การรับฝากเงินโรงเรียนธนาคารบ้านผาเวียง มีการสรุปจำนวนครั้งที่ฝาก เฉลี่ย 62.86 ต่อบัญชีต่อเดือน และจำนวนที่ฝากเพิ่มขึ้น เฉลี่ย 63.93 ต่อบัญชีต่อเดือน อัตราการถอนเงินฝาก มีการสรุปจำนวนครั้งที่ถอน เฉลี่ย 1.79 ต่อบัญชีต่อเดือน และจำนวนเปอร์เซ็นต์การเข้าร่วมโครงการ ร้อยละ 76.29 4. ด้านการทำกิจกรรมส่งเสริมการออม โรงเรียนธนาคารได้จัดทำกิจกรรมร่วมกับธนาคารธกส.สาขาแม่สิน การทำบัญชีรายรับรายจ่าย ร้อยละ 47.21 โดยมีครูผู้ดูแล รับผิดชอบ และครูที่ปรึกษาโรงเรียนธนาคาร คอยแนะนำและให้คำปรึกษา ร่วมสนับสนุนรางวัล กิจกรรมสัปดาห์การออม นวัตกรรมที่โรงเรียนธนาคารสร้างขึ้นมาเอง เพื่อเป็นการพัฒนาส่งเสริมการออมมีดังนี้ การหารายได้การออม กิจกรรมการออมเงินเพื่อแม่ กิจกรรมจูงมือพ่อแม่ออมเงินกับโรงเรียนธนาคาร กิจกรรมธนาคารเคลื่อนที่สู่ชุมชน พนักงานจะออกให้บริการกับชุมชนเดือนละ1ครั้ง มอบเกียรติบัตรและรางวัลความภาคภูมิใจและกระตุ้นการออม ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการประกวด ขอขอบคุณคณะครู นักเรียน บุคลากร ร้านค้าโรงเรียนบ้านผาเวียง ผู้จัดการธกส.สาขาแม่สิน และพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกท่าน